สวัสดีค่ะทุกคนต้นสาลิกาลิ้นทองเป็นต้นไม้ขนาดเล็กมีความสวยงามด้านใบมีดอกและมีมิผลเป็นเม็ดเล็กๆ สาริกาลิ้นทองเป็นต้นไม้มงคลที่เสริมเสน่ห์ด้านวาจาทำให้ค้าขายร่ำรวยจเจริญรุ่งเรืองขายดีมีกำไรเฮงเฮงรวยรวยกันทั่นหน้าต้นสาลิกาลิ้นทองคนโบราณเชื่อว่าปลูกไว้จะทำให้มีการค้าขายร่ำรวย มีเมตตามหานิยมมีสเสน่ห์โชคลาภการค้าขายได้กำไรการเจรจาประสบผลสำเร็จเหมาะเอาไว้สำหรับร้านค้าบ้านเรือนและธุรกิจเ,เพื่อให้การทำการค้าขายเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนต้นหยิบเงินหยิบทองเป็นไม้ฟอกอากาศและเป็นไม้มงคลหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยหยิบเงินหยิบทองได้ดังใจปองเป็นไม้ที่ปลูกเอาไว้เพื่อนำความโชคดี โชคลาบมาสู่บ้านเรือ,อนต้นหยิบเงินติดทองเป็นไม้ประดับสวยมีใบสวยเขียวเหลืองหยักหยักเป็นไม้พุ่มสวยงาม ปลูกเอาไว้เพื่อความเป็นสลิมงคลเหมาะแก่ร้านค้าและบ้านเรือนผู้ทำธุรกิจเพื่อให้มีเงินมีทองได้สมปรารถนานะคะต้นหยิบเงินหยิบทองเป็นไม้สวยงามและเป็นไม้สลิมมงคลด้วยค่ะจึงขอแนะนำให้ปลูกตามบ้านเรือนและร้านค้านะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกคนขอนำเสนอกล้วยทองอินโดค่ะจะเป็นสีทองนะคะนี้เป็นต้นแม่นะคะมีรูปหน่อสต้นค่ะชุดที่สองนะคะ อันนี้เป็นลูกชุดที่สองค่ะส่วนตรงนี้เป็นลูกชุดแรกค่ะมีสมต้นค่ะนี่ต้นที่1น,นะคะอันนี้ต้นที่สองและต้นที่สาค่ะทองอินโดเป็นลักษณะด้อยของแดงอินโดค่ะจะมีใบเป็นสีเขียวทองนะคะ สามารถปลูกในที่ล่มได้ค่ะปลูกในบ้านในเวลากลางคืนนะคะเอาไฟส่องนะคะจะมีแสงสีทองสวยงามมากเลยค่ะต้นไม่สูงนะคะสูงก็ได้ประมาณเท่านี้ค่ะมีใบเป็นสีทอง ลูกดอกมากค่ะปลูกได้ประมาณ7-8เดือนนะคะมีลูกอยู่2ชุดะคะ่ะทองอินโดชอบอยู่ในที่แสงรำไรนะคะเป็นลักษณะด้วยของแดงอินโดเมื่อโดนแสงแดดมากๆก็จะใบไหม้นะคะต้องปลูกในที่ล่มค่ะหรือปลูกในอาคารก็ได้ค่ะ เลี้ยงง่ายชอบดินร่วนซุยนะคะน้ำระบายได้ดีนะคะเห็นไหมคะงดงามค่ะสีเหลืองทองค่ะปลูกแล้วสดชื่น ดูใบแล้วงามสบายตานะคะค่ะข,ขอบคุณค่ะ